ใบไม้นี่มันยังซะไปนะ แต่คืนนะ เออนี่ฮะคอยนี่นี่ได้พอได้
อันน้ำที่หลังคาขึ้นมาเนี่ยมันมาลงใส่ในอ่างนะเขาดำดำ
เดี๋ยวกันแน่
แล้วแล้วก็ตีเขาเดียดกันบ้านเฮาข้างน้ำแก้มมนต์โอ้โห หน้าบ้านน้องนะ โอ้กาเข้าทั้งนั้น มีแต่มีแต่กาเข้านะเป็นแกบเลยแกบโค้ง
อืม
คือหน้ากันน้องก็ว่า ล่างล่างล่างกวางนะ
เอาไปเถอะครับ
นี่นี่ป้าน้อย
มา
มาน้อยมาน้อยมาให้
ฝนมันตกเมื่อคืนนะมันเหลือยากนะครับ
หลังคาบ้านแม่มี
หลังคามีอยู่ล่ะ
หลังคา
อ่าอ่าฝ่ามือเลยอ่านะ
ยาวเลย
อ่าปอ
กายข้าว
อ๋อ
พอลายมือกัน
อ่าอ่า
ข้าวตรงนั้นนะครับเนี่ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับเนี่ยเนี่ย
อ่าเคาะเคาะมาเคาะมา
เนี่ย เนี่ยเนี่ยตรงนั้นน่ะเลยครับเนี่ยกายข้าวตรงนั้น
อ่า
อันนี้เอาไปลากมันซื้อนะอู้ต่างซื้อนี่
ครับ ขาวๆเนี่ย เนี่ย เป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
เนี่ยกายข้าวมันคันเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยกายข้าวตรงนั้นครับเนี่ยเนี่ย
อ่า
มาแข่งราคาหนึ่งร้อยเราจะ
นั่นนั่นนั่นนี่แค่นี้
เออสองพันห้าเขาลากจะต้องหลบกันไหน
โดนแล้วเอาแล้วเนี่ยคันแล้วเนี่ย โดนผมโดนได้แต่กายข้าวเมื่อคืนนะครับถ้าฝนไม่ตกนะ ถ้าฝนไม่ตกเมื่อคืนเยอะกว่านี้อีก
อืม
ครับ ฝุ่นยังแบบ ขับรถมานี่โอ้โห ลงยังกระหมอก ส่งมาหน่อยมาถ่ายเมื่อคืนเนี่ย มาถ่ายเมื่อคืน
มันเป็นฝุ่นดำๆไง เนาะ จ้ะ เขาบอกจะเขาจะขึ้นออกได้ก็ว่าจะแก้ไขจะได้
ปีปี พูดเหมือนกันแล้ว
เนาะ
เคาะเคาะก็ได้สิเคาะถูกใช่ไหม
ไปละ ตังมันออกเลยนะไปวัดกันยังมีนะ
อืม
วัดก็โดนอยู่ จ้า ใช่ค่ะ อ๋อหอหอหอในป้าข้าวพรุ่งนี้นะคะหอในป้าข้าววันอังคารกับวันศุกร์นะจ๊ะนะคะหนู add ไลน์ป้านะคะหนูหนูมีเพจป้าไหม อ๋อได้ได้ค่ะ
อ่า
เอาน้อยๆอย่างเงี้ย
ถ้าตอนตอนนี้เนี่ยจำได้เลยนี่
น่าจะจำง่ายนี่จำจำได้ อันนี้ส่งไปแล้วครับ อันนี้คือบ้านหลังแรกไปไปพอได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใจใจ
เดินไปบ้านป้าดีนี่ก่อน เดินบ้านป้าดี
อ้อมหลัง <laughs> นายกไปไหนมาเนี่ย
นายกไปราช
เข้า
ซื้อเข้าครับ
ของชาวบ้านนำมาอบหัน
มาอบครับมาอบ
อืม
แต่ว่าปีแล้วนี่เทศบาลเขาก็แนะนำให้ทำความสะอาด
ก็ว่ายังว่าแม่นกออกคนเดียวได้หรือเปล่า อ๋อ ที่มันงับประตูมันอยู่แห่
จะจอดหน้าบ้านบน มาสุกเรื่องหลังบ้าน
ลบแหมก็ลบกันได้
แกแกบนั่นแหละ
แกแกบนี่เปิดเอามาลบหลังบ้าน
ค่ะ
แต่จะได้เดี๋ยวเทศบาลถ่ายรูปหน่อย
ประตูบ้านนี่เปิดมาได้เลย ต้องปิด
อืมเป็นคุณ แก้มจะลดลงมาได้นิดหน่อยเดี๋ยวพอ ปีต่อไปทำ
มันถึงหนีมันไม่ได้นะ
หัวมาจอดด้านหลัง รถไปหลังหน้าบ้านไหนน่ะล่างได้พอรถอีก
เขาแตงดอกให้เขาว่าแกเนี่ยถึงช่องแกเหมือนเคยนี่ไป
เออมีหมดอ่ะ อืม มีหมดอ่ะ อย่างพวกนี้นะ มันนั่นอยู่ดาค่านั่นแม่ท้ายสอง
เข้าท่ากะอี
ไหลลง
สี่โมงห้าโมงนี่ก็ไปนะ ง่ายมากเลยตัวแกเส้นตั้งเพื่อนเนาะมาได้ที่หอยลากมาก
ไม่เคยรักเราก็ต้องหนองถ้าเราจดแล้วก็เราจดแล้วก็
มาถามเนี่ย
มันมันอาจจะหวาน
แล้วมันนุ่มแล้วคนขายหน่อยเฮ็ดล้ม
ไปกันมากเลย เดี๋ยวเปิดไปโบตัง
ของทางขึ้นรุ่งเลยนะ
เนี่ยได้กินแกงค่ะ
แล้วไงฟันขึ้นเขาผ่าไปไงนั่นน่ะตรงระหว่างนั้นน่ะระหว่างต้นไม้กลางพอดีนั่นน่ะฟันกำลังขึ้นนั่นน่ะ
เดี๋ยวจะได้ผมก็ อย่างน้อยก็จะ
ได้ครับ
เดี๋ยวจะมาตอนนี้จะเห็นฟันชัดเลย
มัน